ลายมือเนี่ยเป็นลายแทงชีวิตจริงๆนะคะ เราสามารถที่จะรู้ว่าคนไหนรวยคนไหนจนรู้นิสัยของคนนั้นคนไหนเหมาะกับอาชีพอะไรจากลายมือเลยนะคะตั้งแต่ข้าเจ้าอยากจะดูลายมือเมื่อวันที่27 เดือน 1 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ข้าเจ้าคบคนใช้ชีวิตบนโลกนี้ง่ายขึ้นนะคะ คือไม่ต้องเสียเวลาคบใครเลยค่ะ แค่ดูลายมือก็รู้แล้วว่าคนไหนเป็นยังไง แล้วมันก็ตรงแล้วก็แม่นนะคะ คือลายมือมันไม่โกหกลายมือเป็นวิทยาศาสตร์นะคะมันเป็นบุญและกรรมที่เจ้าของมือเนี่ย ทำมาเพราะฉะนั้นเวลาเราดูลายมือเราจะรู้ความลับของเขาเลยค่ะ <laughs> บางคนแบบบอกว่าแอบทำงานธุรกิจส่วนตัวอยู่คู่กับงานประจำเขาบอกพี่อะ มารู้ความลับผมหมดเลยอะผมแอบทำอยู่เจ้านายไม่รู้ <laughs> ประมาณเนี้ยคือมันล้วงความลับได้อะ แล้วก็รู้ด้วยว่าคนเนี้ยเป็นคนยังไงไว้ใจได้ไหม ก็รู้สึกดีค่ะตั้งแต่ ดูลายมือได้แล้วก็ ด้วยความที่ว่าขายประกันไงคะมีโอกาสได้เจอลูกค้าที่ ร่ำรวยลูกค้าที่ยากจน มาลายมือคนจนเนี่ยแล้งมากโอ้บางคนนี่ยังกับในทะเลทรายโอ้ยากจนจริงๆบางคนก็เป็นดิน อะไรดินเหนียว บางคนก็เป็นดินที่ดินเปรี้ยวอย่างเงี้ยแต่ลายมือเศรษฐีนี่โหเป็นดินที่ชุ่มฉ่ำถ้าอยู่ในทะเลทรายก็เป็นโอเอซิสนะคะก็คือปลูกอะไรก็ขึ้นนะมือที่อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมือเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่แบบว่า เป็นแผนที่ชีวิตจริงๆที่ไม่สามารถโกหกได้เลยนะคะแต่ไม่ว่าลายมือเราอะค่ะจะสวย หรือไม่สวยก็ตามนะคะเราสามารถที่จะ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนชะตาได้ นะคะแต่เราเปลี่ยนลายมือไม่ได้เพราะลายมือมันเปลี่ยนชาติละครั้ง ถ้าเส้นหลักๆอะแต่เส้นเล็กๆอะมันเปลี่ยนได้นะคะ ก็มีเหมือนกันบางคนลายมือไม่สวยนะคะแต่เขาทำความดีเยอะแล้วก็ใช้ความอดทนอะเหมือน ทะเลทรายอะปลูกผักไม่ได้แต่ก็หาวิวัฒนาการหาเทคโนโลยีมาจนปลูกผักได้เหมือนดูไบอย่างเงี้ยเหมือนคูเวตอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะร่ำรวยได้แต่อาจจะเหนื่อยมากกว่าเศรษฐีที่แบบโหมือนี่ชุ่มไปด้วยปุ๋ย ชุ่มไปด้วยน้ำเอาเมล็ดอะไรหย่อนไปมันก็ไม่ตาย อันนั้นอ่ะเขาก็คือชิลๆสวยๆสบายชีวิตดีดีวีเต็มมืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า คนที่ไม่มี V เลย คนจนเนี่ยไม่เห็น V ในมือเลยนะคะ แห้งแล้งมากเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็อาจจะต้องอดทน อาจจะขยันในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองเยอะเยอะเยอะแล้วการที่ข้าเจ้าดูลายมือเนี่ยนะคะ โอ้ สวรรค์อะไม่ได้ให้ใครแบบว่าลำบากไปทั้งชีวิต แล้วก็ไม่ได้ให้ใครสุขสบายไปทั้งชีวิต ไม่ได้ให้ใครโชคดีตลอดเวลา คือเขาแบบให้เราล้มลุกคลุกคลานบ้าง เพื่อให้เราเรียนรู้ชีวิต มันเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็มือซ้ายเนี่ยเป็นมือจากอดีตชาติเป็นบุญเก่านะคะ มือขวาเป็นมือปฏิบัติการ เขาก็บอกชัดเจนแล้วว่ามือซ้ายคุณเนี่ยกำเนิดมาเนี่ยชะตาชีวิตคุณไม่ดี คุณสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ด้วยตัวเองก็คือมือขวา อย่างเห็นมีแบบผอ.โรงเรียนท่านหนึ่งลายมือแบบยากจนมากทางด้านซ้ายเนี่ยโหแบบปากกัดตีนถีบต่อสู้ดิ้นรน แต่ท่านทำลายมือด้านขวาให้สวยงามด้วยการอดทน ฝ่าฟันเรียนรู้พัฒนาตัวเอง จนได้เป็นผอ.เป็นคนแรกในตระกูลที่ได้เรียนสูง แล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่จนถึงผอ.แม้จะลำบากข้นเค้นยากจนสารพัดกว่าจะขึ้นไปถึงตำแหน่งผอ.เพราะยากจนมากค่ะลำบากมาก แต่ท่านก็ไต่เต้าไปได้ด้วยความยากลำบากประมาณนี้ก็คือ ถ้าบุญเก่าเราน้อยเราอาจจะเหนื่อยแบบนี้ แต่เราก็สามารถที่จะ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะคะ อย่าท้อนะคะ สู้ๆค่ะทุกๆท่าน